สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องสำอางกันนะคะว่าเรามีอะไรบ้างนั่นเอง ก็สำหรับคนที่แบบอยากซื้อเครื่องสำอางคืออย่างแรกขอมา รีวิวกระเป๋าเครื่องสำอางก่อนภูมิใจมาก เพราะเราแบบเป็นสาวก My Melody นะคะ นี่ My Melody
<laughs> Yeah, boy.
น่ารักมาก แล้วข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นลายตารางอย่างนี้นะคะ จะรีวิวแบบไม่ได้เรียงนะว่าแบบขั้นตอนการแต่งหน้า แต่ว่า จะ เอาตามที่มันอยู่บนสุดนะคะ อย่างแรกก็จะเป็น คุชชั่นนะคะ ก็จะมีคุชชั่นแล้วก็รองพื้นนะคะสองอย่างนี้ก็ เหมือนกันเนาะ แต่ว่าคุชชั่นเนี่ยจะเป็นรองพื้นในแบบตลับนะคะ จะพกง่ายกว่า เนาะ เราไม่รู้ว่ามันเหมือนกันไหมอ่ะ ช่างมันเถอะ โอเคเป็นของ L'Oreal เนาะเบอร์ 240 นะคะ ใครสีผิวประมาณเราก็ซื้อ 240 นะ มันพอดีมาก แล้วก็สว่างกว่าหน้านิดนึง เอาให้หน้าดูมีแบบมีความ bright แต่ก็เหมาะกับสีผิว โอเค ต่อไปเนาะก็จะเป็นไพรเมอร์นั่นเอง เห็นไหมทุกคน เป็นของร้านนะคะ เราอยากซื้อแบบ อันนี้มาก แบบขวดอะขวดมันน่ารักอะแต่ว่ามันมีแค่แบบซองนะ ไม่รู้มันมีแบบ ขวดในไทยหรือยัง แล้วก็ต่อไปนะคะทุกคน ก็จะเป็นพาเลตตานั่นเอง พาเลตตา อันนี้ไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไรแล้วอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแปะไว้ จริง เป็นสีที่สวยมาก เราชอบสีแนวๆนี้มากนะคะ ต่อไปก็จะเป็น <laughs> มันก็จะแบบ เละๆนิดนึง ก็จะเป็นขนตาปลอมนะคะ เอาไว้แบบว่าวันไหนที่ต้องการแบบลุคจึ้งๆอะไรอย่างนี้ ต่อไปก็จะเป็นฟองน้ำของโจวีน่าเนาะ โอเค ต่อไปนะ ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะของร้านเอง โฟกัสไหม นี่ทุกคน ต่อไปที่ดัดขนตานะคะ นี่ เราเพิ่งล้างมาใหม่ๆเลยนะ อันนี้เป็นของอะไรก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันเราซื้อที่ไหน โอเค ต่อไปก็เป็น มาสคาร่านะคะของร้านเนาะ แป้งนะคะของคิวเพชนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็น ไม่รู้มันคืออะไรอะ Blink Eye Stick Made in Korea แล้วก็อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ แต่ซื้อมาแพงมาก แต่ว่าก็ใช้ดีนะ เป็นของ fwee ถ้าผิวสีน้ำผึ้งอะไรเงี้ย เวลาทาปากสีจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าทาแก้มนัวมาก เหมือนเป็นเบส ต่อไปนะคะก็จะเป็นพับนะคะของ 4u2 เนาะ พับนี้เราชอบมากมันนุ่มมากเลยอะทุกคนดูดิ จื้อจื้อ เป็นไซส์เล็กเนาะ ก็ใช้ถนัดมือดี ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอภิมหาแปรงนะคะ นี่ ใช้ดีมาก แปรงขนนุ่มมากทุกคน แล้วก็ขนเยอะด้วย คุณภาพดี ราคาอาจจะแรงนิดนึง ต่อไป อันนี้เป็นรองพื้นของ merrezca นะคะ บางเบามาก ไม่ค่อยปกปิดแต่ว่าให้ผิวที่ดูฉ่ำ glow นะคะ สเปรย์ล็อกเมคอัพของ L'Oreal นะคะ อันนี้ใช้แล้วแบบติดทนมาก ติดทนแบบมาก ต่อไปนะคะเป็นไฮไลท์ของ โฟเลสไม่รู้อ่านว่าอะไร นี่นะคะ อันนี้นะคะมันเหมาะสำหรับผิวแห้งเนาะไม่ใช่ผิวแห้ง เวลาแต่งหน้าแล้วแบบมัน matte ๆนะคะมันเหมาะมาก เพราะว่าถ้าฉ่ำมันจะไม่ติดนะสำหรับเราที่เราใช้ ต่อไป เชดดิ้งนะคะของ Peripera ใช้ดีเหมือนกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นพาเลตตาเนาะของ odbo นะคะ ต่อไปเป็นงานคิ้วแล้วก็งานตาบ้าง อายไลเนอร์อะไรอย่างงี้งานคิ้วก่อน งานคิ้วนะคะเป็นที่ปัดขนตา
งานคิ้วนะคะเป็นที่ปัดขนตา
คืออันเนี้ย มันคนละอันกันนะทุกคน อันนี้เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่ง อันนี้ก็เป็นของอีกยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่าเราชอบหัวแปรงของยี่ห้อนี้ แต่เราชอบเนื้อของยี่ห้อนี้ ก็เลยเอามา mix เป็นอันนี้นั่นเอง แล้วแปะไว้ อันนี้ จิ้ง จิ้ง โอเค ส่วนอันนี้นะคะเป็น ที่เขียนคิ้วของ Kate นะคะ ใช้ดีมาก เหมาะสำหรับมือใหม่ เป็นแบบฝุ่นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของเมลินดาเนาะ ที่เรามีนะเมลินดา เป็น อันนี้เป็นกาวติดขนตานะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคอลเลคเตอร์เนาะ สีส้มนะคะ สี โทไทมิล เทียนะคะ สีชานม ใช่สีชานม ใช้ดีมากเหมาะกับผิวมันนะคะ เพราะว่าแห้งเร็ว แต่ว่าเราเป็นคนผิวมันก็พอดีเลย ต่อไปเป็นงานอายไลเนอร์นะ ก็จะมี เป็นอันนี้นะคะของ ตรงนี้มันหายไปแล้วเราไม่รู้ชื่อยี่ห้อ เดี๋ยวเราแปะไว้ถ้าหาเจอ ปิ้ง ส่วนอันนี้เป็นของ Brow It นะคะ อันนี้เป็นหัวเล็กมาก หัวเล็กมาก เราซื้อมาหัวเล็กเพราะว่าเราจะมาทำขนตาล่างด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขนตาล่างเนาะ อันนี้เป็นของแบรนด์จีนนะ ของแบรนด์จีนหรือเปล่า จีนแหละ แต่ว่าตัวนี้มีญี่ปุ่นคืออะไร ต่อไปก็จะเป็นที่หนีบขนตาปลอมนะคะ แบบ จับอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคก็ หมดแล้วทุกคน ก็แค่นี้นะคะ เอ้ย ยังไม่หมด ยังไม่หมด มีกระเป๋าที่เราพกไปโรงเรียนด้วย ที่เราใช้อยู่ ก็จะมีของเชอร์มิส มันเป็นอย่างนี้สีใสทำให้ปากมันฉ่ำๆนะ แล้วก็เป็นลิปมันของนีเวียนะคะ รสสตรอเบอรี่ รสสตรอเบอรี่ กลิ่นสตรอเบอรี่สิ <laughs> ต่อไปก็จะเป็น ลิปของ เมเบลีนนะคะ ตรงนี้มัน ใช้มานานแล้วมันออก ก็เลยจำไม่ได้ ของเมเบลีนนะคะ อันนี้อ่ะใช้ดีมาก มันติดทนมากเลยนะคะทุกคน กินอะไรมันก็ไม่เลอะนะคะ แต่ว่าต้องรอให้แห้งออกก่อนนะ เป็นสี 66นะทุกคนจะให้แบบว่า ความแบบน่ารักใสๆอะไรอย่างนี้เนาะ สดใส ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวเครื่องสำอางที่เรามีทั้งหมดนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย